นี่ถวายนมมะลิหนึ่งกระป๋องที่ถวายหลวงปู่ในตำนานว่าวหางครุสังฆทาน ใส่ในครุสังฆทาน1 ปี
ให้เทพจะออกไปเด้อ
อ๋อ
วันนี้อัญเชิญลงมาเพื่อมอบเป็นของขวัญที่ระลึก
เป็นของถวายของหวานนมคือของหวาน
ครับ ครับของหวาน
คงจะอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตกันหน้าคงเบาหวงว่าหวานคงจะ
หมด
ไม่มาเยี่ยม
ไม่มาเยี่ยม
ไม่
ไหน
แล้ว
มาเยี่ยมแล้วนี่
ดูกระป๋องชัดๆเนี่ย
นี่แหละ
นี่นมมะลิครับในตำนานหลวงปู่ดื่มนมมะลิที่ตลาด79
ครับ นี่ฮะ
นี่แหละ ยาแก้โรคเบาหวานหลวงปู่
เก็บไว้1 ปีนั่นนี่ เต็มเต็ม
ตากแดดตากฝนไว้1 ปี
ครับ1 ปี ในตำนานว่าวหางครุสังฆทาน
นมก็หนึ่ง ปลากระป๋องก็ปลาก็แปดสองก็สองเรื่องว่าหน้าเลย812เรื่อง <laughs> พี่น้องเอส
นะครับ
1 ปีนะ
เดี๋ยวไปถวายหลวงปู่ที่นั่นต่อ
ตอนนี้ยายก็เมียตะเต็งก็กำลังทำ อาหารนะฮะ อันนี้ก็ ช่วงเช้า8 โมงของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ นี่ก็เป็นการ ผัดปลากระป๋องใช่ไหม เอาปลากระป๋องมาเคี่ยวใช่ไหม มันก็จะออกรสชาติ เค็มๆหวานๆเผ็ดๆนะฮะก็ใส่พริกด้วย
อาจารย์เก้าเฮงบวชขาวถวายหลวงปู่7 วัน 7 คืนนั้น หลวงปู่ก็เดินทางไปด้วย วันนี้ก็ได้จะนิมนต์หลวงปู่ขึ้นกระท่อมคืน ในตำนานหลวงปู่ไปตามทาง
ปูบังคารำ เนี่ยใจเลย
คราวนี้อัดเสียงพี่เต็งสวดโอเค
บอลเปิด ทุกบอลเลยเด้อนะบอลสุดท้ายเด้อหลวงปู่คารำนี้
สุดท้ายแล้ว
บุญตะที่พาหลวงปู่เที่ยว
7 วัน 7 คืน
7 วัน 7 วัน 7 คืนแล้วก็มีมนต์หลวงปู่ขึ้นกระท่อมนั่ง ไม้มันปลาของจังหวัดสุรินทร์ เจเด้อมันหลวงปู่สารองเนี่ยอันจังไงอันจังไงบุญตะบุญแยงเด้อลูกตาอย่างนี้แต่จีใจอย่างเดียว มัน
หลวงปู่ไปเที่ยวกับพระอาจารย์เก้าเฮงบวชขาวถวาย7 วัน 7 คืนวันนี้นิมนต์หลวงปู่ขึ้นกระท่อมคืนนะครับ
นิมนต์หลวงปู่
ขึ้นกระท่อม
เข้าคืนเนาะ
ไปรอบกระท่อม ไปรอบกระท่อมนะ
ไม่ใช่ซ้ายซ้ายไม่รู้ขวาอ่ะซ้าย
ไปตามเขา ไปรอบ
ขวาเดี๋ยวคืนนี้จะนอนแข่ง
นำด้วยนะครับไปรอบรอบกระท่อมไปรอบ
ตอนนี้อาจารย์ใหญ่เดินนำหน้าลูกศิษย์เดินตามหลังในพิธีแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้หลวงปู่เจ้าเก้าแห่งบวช ให้หลวงปู่ถวายให้หลวงปู่ บวช7 วัน 7 คืน
สองรอบนะครับสองรอบแล้ว
อ่า
สามรอบ สามรอบนะครับอธิษฐานจิตด้วยนะครับคนที่ปวดขาวก่อนจะถึงในวันนี้ตอนค่ำมืดวันที่7
เออหลวงพ่อหมดโศกหมดโรคหมดภัยทุกคนก็จะมาให้มีเด้อสิทธิ์กัน
ขอให้ถูกรางวัลที่1 8 งวด
ไม่ใช่งั้นเลยถึงก็มา เอาคนเดียว
เอาก็อธิษฐานอธิษฐาน
สี่รอบสี่แล้ว
แม่ไม่เกินไป
เพิ่งมายาวขึ้นลำหน้าไปยังที่หลังเดียวยังไม่ได้เลย
ใช่แม่ เออ
ให้เก้าเฮงก็ถูกก็จะได้แบ่งสรรปันส่วน
รอบที่ห้า
ให้ถูก8 งวดเลยครับ
หกรอบ รอบที่หกนะครับ
รอบที่6นะครับสมปรารถนาที่อธิษฐานไว้
ที่หนูแค่เลขศูนย์ย้ายมาเลย
เมื่อวานก็โดนไปแล้วรุ่นฟื้น6 ครั้งตีหัว
เจ็ดรอบต่อไปรอบสุดท้ายเจ็ดรอบนะครับ
จิตรอบได้มาแจกจ่าย แบ่งปัน รอบที่8เฮงครับเป็นเลขดี เลข8ของจีน8 รอบ9เฮงเป็นคนอุ้มถวายขึ้น
นิมนต์
หลวงปู่ก็
นิมนต์ขึ้น
ละสังขารวันที่ 8 กันยา
ในกระท่อม นี่วันสังขารด้วย
เป็นเลขมงคลของหลวง้ปู่
แล ว
สาธุ
ที่ผมได้ยึดเหนี่ยว
รางวัลที่1 8 งวดเอาไปครับ
คำว่า 8
สวยขึ้น
นิมิตเห็นหลวงปู่ก็จะ
ต่อไปพระอาจารย์เกาเฮงนั่งข้างหน้าและทุกเราถอย ใครจะได้มาภาพ นั่งหันหน้าไปนู้น
เอาเหรอ
ครับ คู่กับพี่เต็ง เอาพี่ใหญ่นี่นั่งตรงนี้
ครับ
บันทึกภาพในตำนาน กระท่อมนี้อย่ากระพริบตานะครับ ถ้าทำพิธีนี้เลขในกระท่อมนี้ออกอีก เลขข้างบนให้ดี
เก้าเฮงมาอุ้มขึ้นแล้วก็มีแต่เฮงเฮงเก้างวดติด
22/22คือเลขที่กระท่อมนี้นะครับ
เฮงต่อไปอีก9 ปี
2 บวก 2ได้4 2 บวก 2ได้4โอ้โห
โอเคโอเคแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครับวันนี้วันที่17 กุมภาพันธ์ 2564นะฮะ วันนี้เมื่อเช้า โทรคุยกับร่าง เพราะ ร่างเข้ากะกลางคืนก็กลางวันว่างก็ จะมาทุกวันนะครับแต่วันนี้โทรถามแล้วว่าได้มาไหม ร่างบอกว่า ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าเพราะว่ารถไม่มีน้ำมันจะมาแล้ว รถน้ำมันหมดไม่มี แต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มานะครับนี่ นั่งท้ายอยู่ไม่ได้นะขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้มา นี่ ผมกับพี่หนูคาดแล้วว่าร่างอยู่ไม่ได้จะต้องมา แล้ววันนี้ก็เมื่อกี้เท่าที่คุยกันมีแผนจะไป บึง หรือว่าบึงบางตาบึงบางพันหรือว่าตะเปียงบางเปื่อนนะฮะ นี่ครับมาถึงแล้วก็นี่ห่อข้าวมาด้วยนะไม่ธรรมดาห่อข้าวมากินตามทางด้วย อยู่บ้านไม่ได้ปวดหัวบอกว่าปวดหัว
เอาขนมจีนมาแต่ไม่กินกินต้มไก่
นะครับ พอมาถึงนี่หายปวดหัวเลย
คนที่กินขนมจีนคือสโรจกินเฉยเลย
ร่าง อยู่บ้านไม่ได้ปวดหัว แล้วร่างก็อยากจะไปที่บึง บางตะบึงบางพันนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันตอน เย็นก็จะไป พากันนอนค้างตรงที่ไปบวชตรงที่มีพระ รูปปั้นพระพุทธรูปยืนนะฮะ แล้วก็เช้าวันที่ 18 ก็
วันนี้ข้าวตอนเย็น
ศึก
ครับข้าวตอนเย็น
อ๋อพอดี
เวลาเดิม
อ๋อ